สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อานะครับผมในช่องของ RB Channel นะครับผมฟุตบอล Monday Night เป็นฟุตบอลนัดตกค้างนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็วันนี้เป็นผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด พบกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันของเดวิดมอยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้เดวิดมอยนะครับจะกลับมาเจอทีมที่ทีมที่ตัวเขาเคยคุมแมนยูมาก่อนนะครับถ้าจำกันได้ แต่ก่อนอื่นเลยจะนาขออนุญาตไปสรุปผลเมื่อวานก่อนต้องขออภัยจริงๆนะเมื่อวานนะครับผมคือ คือหลังจากหายไปประมาณอาทิตย์กว่าเพราะเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับผมกลับมาโหตาจนาบอกเลยว่าคือ ขออภัยจริงๆนะนะครับต้องแก้คืนวันนี้ให้ได้นะครับผมเราไปสเปอร์นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลแข็งแกร่งมากๆเกมในบ้านแล้วอาร์เซนอลจะต้องไปเจอทางฝั่งของบาเยิร์นด้วยนะครับผมอีกเกมข้างหน้าอีกประมาณสามวันข้างหน้านะนะครับซึ่งอาจารย์ก็มองว่าราคาลูกควบมันดูค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับผมอีกหนึ่งคู่จะนาไปทางฝั่งของนะครับรองเวเดอร์เบเมนนะครับไปโดนนาทีท้ายเกมนะครับผมต้องบอกเมื่อวาน เป็นวันเป็นบอลท่านต่อเอาง่ายๆนะครับท่านต่อแบบนะครับรัวๆเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับถ้าโดยส่วนมากนะครับเป็นบอลท่านต่อเลยแหละนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้อีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นฟุตบอลคู่นี้เลยครับนะครับวันนี้จะมาให้คู่เดียวนะนะครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าวันนี้ฟุตบอลทางฝั่งของนะครับผมสโมสรอ่ะบอลวันจันทร์อ่ะบอลมันมันในนัดนัดตกค้างมัน ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างน้อยนะกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูคู่นี้แบบพร้อมกันรูเบนอโมริมนะครับวันนี้จัดทัพมาแบบไหนแน่นอน สาม สี่ สอง หนึ่ง อยู่แล้วนะครับผลงานแมนยูเป็นยังไงบ้างในช่วงหลังต้องบอกว่าผลงานแมนยูดูดีขึ้นนะในช่วงหลังๆนะครับผมคือตอนนี้นะครับก็ชนะมาติดต่อกันหลายเกมเหมือนกันสำหรับแมนยูนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบนะครับผมซึ่งถ้าวันนี้แมนยูชนะนะครับผมพวกเขาจะขึ้นไปอยู่อันดับโอ้ถ้าชนะนี่ขึ้นแมนยูขึ้นถึงอันดับ เป็น top four ได้เลยนะ ถ้าแมนยูชนะแมนยูขึ้นขึ้น top four นะครับเกมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า ช่วงหลังแมนยูผลงานกำลังมั่นใจมีความ confidence ค่อนข้างมากและก็เป็นทีมที่เล่นในเล่นเกมในบ้านนะครับผมชนะติดต่อกันมาสี่เกมติดต่อกันมีความดุดันมากๆเวลาเล่นในบ้านนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับผมผลงานฤดูกาลนี้คือต้องบอกว่า จะไปดูโดดเด่นเกมในบ้านซะมากกว่านะครับผมกูดิสันพาร์คจะโดดเด่นในบ้านส่วนเกมทีมเยือนนะครับผมไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้สถานการณ์เอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบสามนะครับซึ่งทั้งสองทีมมีคะแนนห่างกันอยู่ประมาณสามแต้มนะครับผมซึ่งถ้าวันนี้เอเวอร์ตันชนะนะครับผมก็จะอยู่แต้มเท่ากันแต่อันดับนะครับผมก็คือ อันดับของเอเวอร์ตันนะครับจะน้อยกว่าแมนยูนะนะครับก็อยู่ต่ำกว่าแมนยูนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งแน่นอนนะเอเวอร์ตันมีมีการเปลี่ยนแปลงก็คือทุกท่านน่าพอน่าจะพอรู้จักก็คือแจ็คกิลลิตนั่นแหละนะครับผมที่มาค้าแข้งนะครับผมทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมจากการยืมตัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยวจะนาไปลงลึกคู่นี้แบบพร้อมกันนะครับล่าสุดที่เจอกันมาเอาง่ายๆก่อนเอาเป็นเกมแบบเป็นทางการนะครับผมล่าสุดเจอที่กูดิสันพาร์คนะครับผมก็ อ่ะอันนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องเจอมาจบ สองสอง นะครับผมแล้วก็เกมที่แมนยูเล่นล่าสุดนะครับผมก็ไปเสมอสเปอร์ สองสอง นะครับผมวันนั้นนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งก็นะตามเนื้อผ้านะครับสำหรับแมนยูนะครับส่วนเอเวอร์ตันเกมล่าสุดพวกเขาชนะฟูลแลมนะครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับเกมในบ้านก็ยังคงไว้ลายนะนะครับครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ ครึ่งครึ่งหลังเบิกเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะครับส่วนแมนยูเจอสเปอร์นะครับแล้ววันนี้สเปอร์โดนไป สี่หนึ่งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงลึกคู่นี้แบบพร้อมกันนะครับคือต้องบอกก่อนว่า คือไม่ว่าแมนยูจะมีผลงานแย่ยังไงนะครับแต่การที่พวกเขาเจอเอเวอร์ตันพวกเขาทำได้ดีเสมอถ้าเราดูเรื่องของ head to head ในการเดินมาแมนยูเจอเอเวอร์ตันคือล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะแมนยูต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคือสามปีก่อนนะครับผมมันก็ค่อนข้างนานละนะครับเจอกันมาแปดนัดหลังสุดเอาเฉพาะแปดนัดล่าสุดนะครับผมเอเวอร์ตันไม่ชนะแมนยูเลยมีแค่เสมอกับแพ้นะครับซึ่งจะหนักไปทางแพ้ซะมากกว่านะครับค่อนข้างเป็นบอลแพ้ทางทำให้ทำให้นะคู่นี้นะนะครับแล้วก็จับมาเตะวัน Monday Night ด้วยซึ่งมาคือต้องบอกก่อนว่าคือตามผลตามผลงานตามเนื้อผ้าแมนยูผลงานเกมในบ้านฤดูกาลนี้สี่นัดหลังสุดนะครับเอาง่ายๆคือห้านัดหลังสุดเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาชนะไปถึงสี่เกมถือว่าไม่ทำไม่ไม่ธรรมดานะนะครับถือว่าอันนี้คือเรียกว่าไม่ได้ฟลุกละนะครับผมแล้วก็นักเตะก็หลายคนก็เริ่มเข้าฝักเข้าฟอร์มไม่จะเป็นไบรอันเอมเบโมเมสันเมาส์นะครับมาเชียสคุนย่าบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับซึ่งตัวบาดเจ็บก็น่าเดิมๆก็คือลิซ่านะครับลิซโนมาติเนสลงไปถึงแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมก็มีอาการบาดเจ็บวันนี้จะเป็นทางฝั่งของโยโรนะครับส่วนเอเวอร์ตันบ้างนะครับเอเวอร์ตันล่าสุดนะครับอย่างที่บอกชนะฟูลแลมมาวันนี้คนที่เจ็บก็คือเมอร์ลินโรนะครับลงไปถึงทางฝั่งของนาธานแพทเทอร์สันลงไปถึงทางฝั่งของจารัตแมดเวดนะครับสามคนนะครับเบรเวดก็เป็นประกันหลังนะครับวันนี้เจเจมทางซอฟสกี้นะครับยืนคู่กับคีนนะครับผมแล้วก็มิโคเรนโกทางขวาจะเป็นเจมส์การ์ดเนอร์นะครับตรงกลางการหน้าเกนะครับผมดูบริฮอที่ดึงมาจากเชลซีวันนี้พร้อมลงสนามนะครับแจ็คกิลิตนะครับผมบาลี่เล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมคือที่จะนาบอกครับนะครับผมผลงานเอเวอร์ตันผลงานทีมเยือนคือมันค่อนข้างแย่มากๆผลงานแย่นะครับซึ่งแตกต่างจากเกมในบ้านจริงๆนะครับซึ่งเกมวันนี้จะนามองว่าค่อนข้างยากสำหรับเอเวอร์ตันที่จะมีแต้มนะครับคือราคาที่เขาเปิดมาจริงๆราคาเปิดราคาแรกเปิดมาคือมันเป็นทางฝั่งของเอ่อ เป็นทางฝั่งของแมนยูราคาไหลจากครึ่งครบลูกเหลือครึ่งลูกนะนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่แมนยูก็เริ่มดูดีขึ้นชัดเจนนะครับมันอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกเป็นการจ่ายน้ำเก้าส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาในราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับแมนยูเวลาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างชนทะเลาะแต่ถ้าเรามองไปเรื่องของทางฝั่งแมนยู เกมที่พวกเขาเล่นนะครับต้องบอกว่ามีเสียประตูค่อนข้างบ่อยนะครับฤดูกาลนี้เก็บคลีนชีทได้แค่เกมเดียวคือเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์นะครับสองประตูต่อศูนย์ นะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการเจอในการบทบาทในการเล่นในบ้านคือด้วยระบบการเล่นแหละนะครับสามสี่สองหนึ่งเวลามาเจอสี่สองสามหนึ่งนะครับเวลาตัดบอลยาวแมนยูมีโอกาสโดนได้เหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับแบบตามตรงมีโอกาสโดนได้เหมือนกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเอเวอร์ตันนะครับถามว่าฤดูกาลนี้ ความเฉียบคมมีไหมจริงๆฤดูกาลนี้เอเวอร์ตันผลงานการเล่นนะครับความเฉียบคมอาจารย์ก็มองค่อนข้างน้อยนะครับผลงานเกมนะครับในการเล่นพรีเมียร์ลีกในฐานะทีมเยือนอ่ะถ้านับเฉพาะแบบเอาเฉพาะพรีเมียร์นะครับผมคือห้าเกมพวกเขายิงได้แค่ห้าประตูถือว่าน้อยนะ อาจารย์นาบอกเลยว่าถือว่าน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจารย์นามองว่าวันนี้เลือกเล่นทางฝั่งแมนยูดีกว่านะครับผลงานกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มรวมไปถึงทางฝั่งแมนยูบทบทบาทในการเจอเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาทำได้ดีกว่านะครับวันนี้ขอคืนตัวเดียวแบบเน้นๆเลยนะครับผมกลับมาแล้วต้องกลับมาแบบเอาคืนได้อยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนฟุตบอลไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์นาบอกเลยว่าคือตามอ่ะอยากให้ตามแบบทุกวันไม่ใช่ตามวันเดียวแล้วจบนะครับฟุตบอลคือมันมีพลาดกันได้นะครับมันมันเป็นบอลที่มันไม่มีทางเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแน่นอนนะอาจารย์ก็แทงเองไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์คู่นี้แล้วก็มีคนขอเข้ามานะครับด้วยประสบการณ์จากการวิเคราะห์หกปีกว่านะครับอาจารย์มองไปแมนยูดีกว่าไปสกอร์สูงนะครับเกมในบ้านแมนยูยังถือว่ามีโอกาสชนะได้อย่างน้อยๆหนึ่งลูกมีเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับผมด้วยบอกด้วยความที่เป็นบอลแพ้ทางนะครับด้วยความที่ทั้งสองทีมนะครับก็ไม่มีเกมกลางสัปดาห์เหมือนทีมใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่เหมือนทีมอ่ะลิเวอร์พูลนะครับเชลซีแมนซิตี้อาร์เซนอลสเปอร์ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใส่เต็มได้แน่นอนแล้วได้พักจากการจากทางฝั่งของทีมชาติมาเพราะฉะนั้นเกมวันนี้นะครับต้องสองต้องสองทีมนะครับสภาพความสดมาแบบเต็มร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้จะนำมองไปทางฝั่งของแมนยูดีกว่าเกมในบ้านเป็นบอลแพ้ทางนะครับอย่างชัดเจนนะครับแล้วช่วงหลังผลงานนะครับเกมในบ้านแมนยูชนะสี่ สี่นัดติดต่อกันนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับผลงานในการเล่นทีมเยือนค่อนข้างแย่ไม่ชนะใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้ฝากไว้หนึ่งคู่ไปต่อผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในราคาครึ่งลูกเป็นฟุตบอลคู่ที่หนึ่งครับ ณวันนี้ฝากไว้แค่คู่เดียวขอไปเป็นฟุตบอลตัวเดียวนะครับสำหรับวันนี้เป็นตัวเน้นและเป็นตัวเต็งเอาคืนเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องจนาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ฟุตบอลเลยนะครับผมแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมียูฟ่ามาวันอังคารวันพุธเจอแบบยาวๆเลยพฤหัสด้วยนะครับวันนี้จนาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ